สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเราก็มาดูดวงกันนะคะว่าท่านที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยดวงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราก็มาเริ่มต้นกันที่เรื่องการงานกันก่อน ในเรื่องการงานนะคะท่านใดที่เป็นพนักงานประจำนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยในหน้าไพ่มันขึ้นในลักษณะตรงที่ว่าท่านที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยจะเริ่มเขาเรียกว่าจะเริ่มคิดค่อนข้างเยอะว่าชีวิตตัวเองจะเป็นไปในทิศทางใดมีทั้งในลักษณะตรงที่ว่าเริ่มมองหาข้อมูลในเรื่อง ในทางอินเทอร์เน็ตนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีนะ นอกจากเรื่องของการ search บนอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะก็จะเป็นในลักษณะของการพูดคุยด้วย พูดคุยกับคนที่ อายุงานมากกว่ามีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเพื่อหา guideline ให้กับตนเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยจะเห็นถึงตรงที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมี ทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับการออกหางานการ search หาข้อมูลต่างๆในอนาคต เรียกง่ายๆว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะไม่ค่อยได้หยุดนิ่งนักหรอกค่ะในเรื่องเกี่ยวกับสมองจะมีอะดรีนาลีนหลั่งไหลตลอดเวลาว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีจะไปในทิศทางไหนแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ย จะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเยอะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องงานว่าเราจะไปหางานที่อื่นดีไหมหรือถ้าเรายังจะทำที่นี่อยู่จะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็จะเป็นทั้งในเรื่องตรงที่ว่าเริ่มมีความสนใจในแง่ตรงที่ว่าจะทำธุรกิจ อาจจะไปคุยแผนงานกับใครแล้วก็ดูว่ามีใครสนใจแผนงานธุรกิจของเราบ้างและในขณะเดียวกันก็มีการออกหางานด้วย ในการออกหางานถ้าถามว่าได้งานไหมในไพ่ขึ้นว่า มากสุดนะตอนนี้เป็นในลักษณะเกี่ยวกับการคุยกันมากกว่า คุยกันว่าแบบเหมือนทัศนคติในการทำงานเราเป็นยังไง คุยในเรื่องตรงที่ว่าเรามีประสบการณ์ทำงานมากน้อยแค่ไหนคือเป็นการคุยการสัมภาษณ์กันเนี่ยแหละค่ะ คือถามว่าต่อรองเงินเดือนหรือยังในหน้าไพ่จะขึ้นแค่ว่าเป็นการคุยกัน อาจจะสัมภาษณ์กันนั่นเองหลายรอบหน่อยนะคะ แต่หน้าไพ่ก็ขึ้นบอกว่าก็ยังถือว่าก็ยังมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการงานอยู่ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์ทำงานของตัวเองช่วงนี้นะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองเฉื่อย พยายามกระตุ้นตัวเองเข้าไว้นะคะถ้ายิ่งเฉื่อยยอดยิ่งตก คือเรียกง่ายๆว่าต้องแบบว่าทำการ present ตัวเองตลอดเวลาถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกว่าเหี่ยวเฉาว่าลูกค้าน้อยคือห้ามบ่นอะไรประเภทนี้ขึ้นไปบนโซเชียลนะคะต้องพยายามทำให้ตัวเองมีความรู้สึก fresh นะคะแล้วก็สร้างกำลังใจให้คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้แบบ กิจการการค้าของคุณเนี่ยไปได้เรื่อยๆคือห้ามเฉานะคะห้ามเหี่ยวห้ามเฉาตอนนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดคุณสดชื่นกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นได้เนี่ยในมุมมองในขณะเดียวกันนะคะมันก็จะทำให้คนเนี่ยเขาเรียกว่าหันหาเข้ามาทางคุณดังนั้นท่านใดที่ค้าขาย เรียกง่ายๆว่าเราต้องแบบ เหมือนกับว่าเป็นตัวอย่างให้คนทางใดทางหนึ่งอาจจะเป็นในแง่ตรงที่ว่าเป็นการบุกไม่ถอยในการทำธุรกิจการสู้ไม่ถอยหรือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรประเภทนี้นะคะก็จะทำให้เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็จะไปกันได้เรื่อยๆนะคะมาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในเรื่องของการเงินถ้าเกิดท่านที่อยู่ในราศีพฤษภคิดว่าแบบ แย่ละ ฉันแย่แน่ละธุรกิจการงานฉันเจ๊งแน่ไม่ได้เป็นตามนั้นนะคะมันขึ้นมันบอกว่ากำลังจะแย่เนี่ย ก็จะมีคนให้โอกาสในเรื่องการงานก็จะมีคนให้โอกาสในเรื่องการเงินก็เลยยังทำให้ไปได้ต่อ แต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าตัวของคุณเองเนี่ย ช่วงนี้จะมีการเจ็บป่วยหรือไม่สบายได้ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากความเครียดแล้วก็การทำงานหนักนะคะก็ดูแลร่างกายตัวเองไว้นะคะคือถ้าเกิดว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็จะทำให้แบบยังทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ต่อไปนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าการเงินมีช่วงแผ่ว แล้วเดี๋ยวก็จะมีเขาเรียกว่าจะมียอดนะคะหรือมีกระแสการเงินเข้ามาอีกก็ถือว่ายังไม่ตายถ้าในบางคนถามบอกตายยังเนี่ยตายยังเนี่ยสถานการณ์แย่มากยังไม่ตายนะคะยังไปได้อยู่ เรียกง่ายๆว่ามีความรู้สึกว่าแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหาหนทางไม่เจอแล้วอ่ะไปได้อีกนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักเนี่ยในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าในคนที่อยู่ในราศีพฤษภถ้ามีแฟนแล้ว ก็จะมีเรื่องการพูดคุยเรื่องของอนาคตเนี่ยแหละพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตว่าตัวคุณแล้วก็คู่เนี่ยจะทำงานไปในทิศทางใด เขาเรียกง่ายๆเหมือนการวางแผนร่วมกันว่าเราจะใช้ชีวิตกันไปในทางใดซึ่งมันรวมในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจและการวางแผนในเรื่องการเงินด้วยไม่ใช่คุยกันแต่เรื่องแต่งงานอย่างเดียวนะคะ เรียกง่ายๆว่าเหมือนคุยกันนะว่าถ้าเกิดทางนี้ไม่รอดเราทำอะไรดีแล้วก็คู่จะช่วย support ได้ในทิศทางใดทางหนึ่งไหมหรืออะไรประมาณนี้ไม่ต้องมาช่วยงานก็ได้เป็นการ support ในเรื่องเกี่ยวกับการให้กำลังใจหรือแง่คิดมุมมองก็ได้ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าในคนโสดล่ะ ถ้าในคนโสดเนี่ยในหน้าไพ่จะขึ้นบอกว่าในคนโสดเนี่ยเหมือนกับว่าตัวคุณเองอยู่ดีๆก็อาจจะมีคนติดต่อเข้ามาพูดคุยได้โดยที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาคัดเลือกในหน้าไพ่บอกว่าในคนโสดนะอาจจะมีคนเข้ามาคุยคนสองคนซึ่งก็เป็นไปได้ว่าคนราศีพฤษภอาจจะไม่ได้รับใครมาคุยเลยก็ได้ถ้าเกิดคุยก็จะเป็นการคุยช่วงสั้นๆพอคุยสักพักหนึ่งมีความรู้สึกว่าไม่เข้าท่าก็ไม่คุยต่อถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคืออาจจะเป็นได้ว่าในช่วงนี้คนราศีพฤษภไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะแสวงหาความรัก อยู่ในช่วงตรงที่ว่าจะทำยังไงที่จะทำให้มีสภาวะการเงินการงานที่คล่องตัว คือเรียกง่ายๆว่าเครียดเรื่องนี้มากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก็ระวังเรื่องของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้ออาการเป็นหวัดนะคะอีกอันนึงที่หน้าไพ่ปรากฏก็คือเรื่องเกี่ยวกับช่องปากและลำคอก็คือเรียกง่ายๆอาจจะต้องมีดูเกี่ยวกับตรงเรื่องตรงที่ว่าสุขภาพในช่องปากก็คือฟันของเราเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดมีการผุการกร่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเช็คสุขภาพในช่องปากบ้างนะคะคือเหมือนกับว่าเป็นน้อยๆรักษาก็จะได้เสียเงินน้อยๆนะคะอย่าเสียน้อยเสียยากนะคะโดยรวมๆท่านที่อยู่ในราศีพฤษภก็ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะชอบคลิปนะคะในการดูดวงของพี่กระติ๊บนะคะหรือชอบคลิปบทความต่างๆคอนเทนต์ต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกระติ๊บน้อย trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ